No Finland. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่ กวางโจว airport นะคะ รอขึ้นขึ้นเครื่องนะคะ ประมาณหกเจ็ดชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านค้านะคะ ค่ะเอ่อของฝากนะคะ มีร้านมีกระเป๋ามีของฝากต่างๆนะคะ แล้วก็ร้านอาหารนะคะเดี๋ยวพวกเราจะขณะที่รอจะไปเดินช้อปปิ้งนะคะ หาอะไรทานด้วยค่ะ อยู่ชมบรรยากาศค่ะ ที่ทาน transit นะคะ transfer area นะคะ แล้วก็จะ ไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง นี่ร้านร้านขายของฝากนะคะ souvenir นะคะ มีของอ่า gift shop เยอะแยะเลยค่ะ Sweet many sweet. Show them, show them this one. ขนมไหว้พระจันทร์เพื่อนๆขนมไหว้พระจันทร์ สวยมาก ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินกวางโจวนะคะ เวลาไทยนะคะสี่โมงยี่สิบนะคะ รอเครื่องจะออกไปที่ออกแลนด์ประมาณหกเจ็ดชั่วโมงนะคะ ค่ะ ก็อยู่ที่ทรานซิตนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ ก็จะหาอาหารทานแล้วก็เดินช้อปปิ้ง หาซื้อลิปลิปสติกนะคะ ขอบคุณค่ะ คิดถึงค่ะ
Yeah, the bottom one, the last one. C X three oh five, C Z three oh five. That's the one we're catching.
three oh five
Yeah.
C F C O five อ๋อ
You put your hand there, yes. Yep, that's your.
เอ
So we go to the board.
ใช่ China time เลย
To go to the boarding gate about eleven thirty.
คุณผู้ชมคะ aero aeroplane ของเรานะ คะ
Yeah, about eleven.
ก็จะออกในเวลาเที่ยงเที่ยงสามสิบนะคะคืออันนี้นะคะ ก็คือว่าเที่ยง local time นะคะ ของ China time นะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้เราเราก็ไม่มี China time ในมือเรา มีแต่ Thai time ก็คือสี่โมง ตอนนี้สี่โมงสิบห้าค่ะ เดี๋ยวก็หาอะไรทานก่อนเดี๋ยวใกล้ๆเวลาเดี๋ยวค่อยไปหา gate นะคะ Very beautiful. I think this one duck, I think this one duck. They make hot hot. Wow. Eighty-eight this one. Eighty-eight set.
How much is the duck one? Duck.
I think duck.
How much?
Eighty-eight.
Mm-hmm.
Set this set. Eighty-eight yuan.
Well, ask, ask the guy.
ขนมไหว้พระจันทร์ขนมไหว้พระจันทร์คุณผู้ชม น่าอร่อยไหม ของแท้ Chinese ขนมขบเคี้ยวด้านใน Something else wants biscuit nut cashew nut chocolate chocolate This one. อืม เพื่อนๆคะ ก็ไปดูลิปสติกแล้วมันก็แพงสามร้อยห้าดอลประมาณนี้ ก็เลยไม่ซื้อนะคะ เดี๋ยวไปซื้อที่ออกแลนด์ค่ะ ค่อนข้างแพงนะคะที่นี่ อ๋อไม่ใช่สามร้อยห้าหยวน สินค้าแบรนด์เนมมันก็แพงเนาะ Ray-Ban Ray-Ban โอเค โอเคค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณนะคะ เราก็จะเดิน ชมประมาณเนาะนะคะ แล้วเราก็จะเดินไป เอ่อ อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็หาอาหารทานนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ สินค้าก็สวยงามมากมาย แต่ไม่มีงบประมาณที่จะซื้อทุกสิ่งทุกอย่างหรอกค่ะ ก็นี่แหละค่ะ กระโปรงกระเป๋าก็แพงนะคะคุณผู้ชม ก่อนที่จะได้สินค้าเขาต้องหาเงินมาก่อน <laughs> วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
I want to go here to the toilet.
โอเค yeah ค่ะ บ๊ายบายอืม Duty free shop อืมอืม ลิปสติก How much?
How much?
How much? No price. I already.
I must have a price somewhere. Probably the expensive ones are here. Go further in, they'll be cheaper. Expensive ones are always at the door.
อืม
Shiseido, have a look here.
Shiseido โอ้น้ำหอม Chanel อืม ชิบรีชีอืมอืม โอเค How much is one? <laughs> I this uh, how, how much? Three hundred and five. Ah, three hundred and five. สามร้อย three hundred and five.
How much?
Three hundred and five. For one is
Oh, no. How much is Shiseido?
three hundred. Shiseido
Yeah, over there.
over there. Okay, come look, come look.
Lipstick there.
Where your bag? Shiseido three hundred and five สามสามสามห้าสิบห้าแพงมากสี่สิบไม่ใช่ Shiseido โอเค อันนี้คือร้านกาแฟนะคะกำลังซื้อกาแฟอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็อยู่สนามบินกวางโจวนะคะกำลังจะไปทรานซิตนะคะ ค่ะ ก็บ่ายสองโมงกว่านะคะ